จริงมันต้องมีบริษัทที่รับทำอย่างนี้ให้เด็กเลยพี่เอ๋
เออ มี
แต่มันทำไม่ได้อย่างนี้หรอก
โอ้ไม่มีทาง
ต้องคือคือมันต้อง match กับสิ่งที่เด็กชอบด้วยเข้าใจป่ะ
ดูท่าดูท่าดูท่าเลย โอ้โห
โอ้ยสวยเชียว
พี่นาจ้ามาสวย โอ้โห พี่นาจ้าไม่ธรรมดา
สวยเชียวน้องพอดูสิ
เขาทำได้ปีละหกร้อยล้านนะลูก
โอ
น้อง้พอ
ย
ทำให้ daddy บ้างสิ daddy จะหากินกับลูกแล้ว daddy เหนื่อยแล้วลูก
เอ็นไม่กินน้ำพอลง
ล้มไงอะทำท่าใหม่สิตะกี้น้องพอล้มไง ล้มงี้เลยเหรอ
น้องพอดูพี่เขาเต้นดิ
ว้ายล้มเหรอ ดูสิ เด็กคนนี้นะคะทุกคน น้องนัทจ้า ปีละหกร้อยล้านบาท โอ้โห สุดยอดมากอะ เขาเขาทำอะไรเนี่ย เขาเล่นเห็นปะ เขาเอาไฟมาหมุนหมุน เนี่ยวันเกิดพี่เขาอะ พี่นัทจ้าเนี่ย
พอ อันนี้เอาไปหรือเปล่าครับจะถือติดมือไปไหม สองคันนี้ถือติดมือไปไหมคะ
ดูอยู่ ดูทีวีอยู่ครับ
โอ้ยบ้า
โอ้ ยเท่ไหมอะ เขาเป่าไฟด้วย
จะไปแกล้งน้องพอ
อ่า โอ้ย เขาเป่าเค้กแล้ว โอ้ลูกโป่งเยอะมาก เดี๋ยวไปพัทยาครับ ไปยาวเลยครับ โอ้โห เท่มากเลย โอ้โห ท่าหมุนด้วย โอ้ย มีพลุด้วย พี่นาจ้าเขามีพลุด้วย โอ้โห
พอลูกจะเอาน้ำส้มไปกินนะเดี๋ยวป้าจะเทใส่
นาจ้า อุ้ย มีอะไรอ่ะ แต่ตีไปด้วยค่ะ ไปกันสามคนเลยค่ะ ไปอยู่กันยาวๆ ไปเรื่อยๆเลย อันไหน อันไหน ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน โฆษณาก่อน โฆษณาก่อน อุ้ยพี่นาจ้าอยู่ในแมชเมลโล่อะ
อืมทำไมมันมีข้าวขาวนี่ใส่อะไรเลย
น้องเอาตักไอเอาช้อนไปตักนั่นของป้าเอ๋กินแล้วก็มันก็เลยปนกัน
Mermaid อ่ะ mermaid mermaid
ไม่นี่เมดแบบไหน ก็ไม่รู้
mermaid แปลว่า
อะไร
แต่ว่าปลาไม่มีหางไงปลา
เงือก
นางเงียบ
นางเงือกโอ้ย
แปลว่านางเงือก
เอาเหรอ ก็ไม่รู้อ่ะน้องพอเขารู้ไง
น้องพอ mermaid แปลว่าอะไรบอกประตูหน่อยครับ
เออ
Mermaid แปลว่าอะไรนะครับ
แปลว่าอะไรครับไม่รู้
นางเงือก
ไม่รู้อะไรอ่ะ พ่อจ๋าเดี๋ยวก็มาเคลียร์อันนี้หน่อยนะจ๊ะ
อืมอืมอืม อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ก็ไปก่อน
ลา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  โอ้ยสวยไหมพี่นางนะจ้าสวยไหม แดดดี้รอนานเลยใช่ไหม
เออนี่ฉีกนี่มีเรื่องของเมจิก
หุยใครมา ไลออน อ๋อ อุ้ยเป็นเจ้าหญิงแล้ว โอ้โหเท่มากเท่มากโอ้โหดูเต้น <laughs> ดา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  อ๋อตะกี้เป็นบีสเขาเลยแต่งตัวเป็นบิวตี้เป็นเจ้าหญิง อุ๊ยรถม้ามาเปล่าหรืออะไรอะ ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่า แต่ดีเขา work from home จัดรายการ ไม่ต้องกักตัวแล้วแต่ว่า จัดรายการ Green Wave ผ่าน จากบ้าน ก็เลยจะไปพัทยา ด้วยเลย สวยไหมพี่นาจ้าสวยไหมครับ ดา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 ดูแต่ดีรอซะไม่รู้จะรอไงละ ทำท่าอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ดูดูดูขาดิ
โอ๊ยอย่าลืมไปฉี่นะคะ
บทฉี่บอกนะครับนะ
เราต้องไปทางไกลนะลูกนะ เราไม่ใส่แพมเพิร์สนะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นรถค่อยค่อยใส่อีกทีนึงเอ้ยค่อยฉี่อีกทีนึง อุ้ยทำไมอยู่ในหอยอ้าวเป็น mermaid แล้ว ใช่ไหมเป็น mermaid เอ้ย เดินไม่ได้ mermaid ขามันเป็นปลาใช่ปะ
โอ๊ย พี่เจ็บหรือเปล่า
เอ้ย น้องพอไปบอก
ผ่านไป
ไปบอก daddy มาดู mermaid เร็ว ดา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  สงสัยต้องรอไลฟ์จาก daddy อะค่ะ ตื้อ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  ดูสิ daddy เป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย โอ้ย mermaid ยังคลานออกมาที่ประตู
สวยเลย
ทำท่าอะไรโชว์ก้นให้ดูอ่ะ หรือโชว์ก้น <laughs>
I love to be a princess, I really love it so.
พี่นาจ้าเขาเป็น princess princess แปลว่าเจ้าหญิงนะ อุ้ย
Oh no, oh no, Daddy let me go. I can't wait through
ไม่ขึ้นมาเต้นแล้วเหรอหืม
It's got too late, the princess gone, it's time to get in bed.
ให้ดูพี่นาจ้านะคะทุกคน เด็กคนนี้ชื่อน้องนาจ้าทำเงินรายได้ปีล่าสุดเกือบหกร้อยล้านบาท โอ้ my god หัวใจจะวายตาย
อืม
ร้อยห้าสิบสามล้านคนดูอ่ะ
เร็วมาก
โอ้โห นะอันไหน
ฮาโลวีน
เอาฮาโลวีนอีกแล้วเหรอ
กดไปเลย
กดไปเลยเหรอชอบดูแต่ฮาโลวีนอ่ะวายวาย งั้นน้องพอไม่ออกมาดูข้างนอกเหรอ Happy Halloween น้องพอจะใส่ชุดไหนดีล่ะปีนี้ฮาโลวีนอ่ะหืม
ฮาโลวีน
เออ อันสิ ห้าร้อยสี่สิบสามล้านบาทเอ้ยไม่ใช่เออใช่เกือบห้าเกือบหกร้อยล้านบาทอะค่ะรายได้ของน้องคนนี้ เป็น top สิบ ยูทูบเบอร์ ของโลก และคนนี้ล่ะ
คนนี้ดูหนังอยู่
เป็นใครเนี่ย <laughs> เด็กชายภูริศนอนดูไปเรื่อยๆ เด็กชายภูริศกำลังจะไปพัทยาแล้วครับทุกคน ไปกับแดดดี้กับแม่จ๋าไปยาวๆเลยไม่รู้กลับเมื่อไหร่ครับ อืม ไปแล้วทุกคนโปรดติดตามไลฟ์ต่อจากแดดดี้นะคะ วันนี้ป้าเอ๋ไปแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งน้องพอก็คงจะไปแล้วค่ะ มาแล้ว บ๊ายบาย